ผมว่ากบเสียงไม่ได้อย่างดีเลยนะโอเคปิดพัดลมก่อนกูกลัวไมค์เข้าเสียงแต่แม่งก็ เพราะว่าสะพายก็ช็อตเหมือนเดิม เอาละฮะสวัสดีทุกคนกันนั่นเองนะก็อยู่กับผมไวฮันเตอร์ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในเกม Harry Potter and the Deathly Hallows เออไม่เอา Challenge นะ Story Mode ดิ ดูเกมอะไรเอ้ยไม่ใช่ No ไม่ใช่ Select Chapter นะ Gringotts Yes เอาแบบ Advanced ก่อนนะ Expert ขี้เกียจเล่นจริงๆนะบอกกับต้องเล่นจบมาสามรอบแล้ว โอเคจากการแปลนะ นะเพื่อที่จะกำเพื่อที่จะล้มโวลเดอมอร์ Harry จะต้องหาฮอร์ครักซ์ที่เหลือที่เป็นชิ้นส่วนวิญญาณของจอมมาร แล้วก็แต่ตอนนั้น ตอนนี้เอ่อโวลเดอมอร์ได้เจอไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์เรียบร้อยแล้วแล้ว Harry กำลังตกอยู่ในอันตรายประมาณนี้นะ ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็น cutscene ซะส่วนใหญ่แปลนี่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะไม่ขอซีเรียสอะไรนะกับเกมนี้โอเคนะ เพราะว่าเล่นจบมาบ่อยหลายครั้งแล้วและอีกอย่างหนึ่งนี่ไม่ใช่เกมแบบที่คุณคิดว่าจะเป็นแบบ adventure แบบเด็กๆแล้วนะมันเป็นเกมยิงกันไปเรียบร้อยแล้วนะโอเคครับหยิบไม้กายสิทธิ์ขึ้นมาแล้วก็เย้ เย้เป็นการยิงเฉยๆนะฮะยังไม่ได้เป็นของวอลเดอมอร์โดยตรง
Grip.
กริปฮุก
I need to get inside Gringotts Bank, into one of the vaults.
ฉันจะต้องเข้าไปผม จะต้องเข้าไป ที่ธนาคารกริงกอตไปที่ตู้นิรภัย
It is impossible.
เป็นไปไม่ได้
Alone, yes.
แน่นอนว่าใช่แต่ว่า ถ้ามีคุณ
With you, no.
เป็น เป็นไป ได้นะ
The Sword of Gryffindor
ดาบของกริฟฟินดอร์
is my price.
คือค่าจ้างสำหรับรอบนี้ ไอ้ยะ in my price พาเข้าไปนะแต่ไม่ได้บอกพาออกไป
You'll be under the invisibility cloak with me.
<laughs> กริฟพุกมา อยู่ผ้าคลุมล่องหนกับผม โอ เค
There'll be a Horcrux in the Lestrange vault, though.
ฮอครัสอยู่ที่เรสเตงของผู้
We find it,
โดยสารของเรสเตงรอนเราจะต้องเข้า
we'll be one step closer to killing you-know-who.
ไป
Hermione,
ใกล้ๆ ข้างนี้
how do we destroy Horcruxes if we give Griphook the Sword of Gryffindor?
เราจะ ทำลายฮอครัสได้ถ้าหากให้ดาบกริฟ
It's the only way he'd help us. Besides, he doesn't have the sword.
กริฟฟินดอร์ไปเรียบร้อยแล้ว
Yet.
มันก็เป็นทางเดียวที่เราจะ
Ready?
เป็นทางเดียว ที่จะเข้าไป
This Polyjuice potion won't last forever.
นะถ้าหากคือถ้า ถ้าหากไม่ ให้กริฟพุก
I hope Harry knows what he's doing.
ช่วยเนี่ยก็จะเอาฮอครัสออกมาไม่ได้แต่ว่าวิธีทำลายน่าจะมีวิธีอื่นอยู่อะไรประมาณนี้นะ โอเค
Madam Lestrange,
มาดามเลสเตรนจ์
how may I help you?
วันนี้มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
I wish to enter my vault.
ฉันอยากจะเข้าไปที่ตู้ ลี้ภัยของฉันถ้างั้นผมขอดูไม้กระสิทธิ์หน่อยได้ไหม
Would you mind presenting your...
ครับ
And why should I do that?
แล้วทำไมฉันต้องทำอย่างนั้นด้วย
He's an imposter. They've been warned.
โอ้โหทำไมเขารู้แล้วว่าเป็นเฮเมอร์ดี้
Imperio. Very well.
โอเคครับ
If you will follow me.
ถ้างั้นตามผมมาได้เลย
What's that?
อะไรนั่นน่ะ ข้างหน้านั่นน่ะ
I should have known!
ฉันควรจะรู้นะ ก ริปพุกนั่นคืออะไร
What is that?
ไม่ต้องถามหรอกครับ น้ำตกแบบนั้น
Uh, Hermione,
ทำไมนี่ รอน
you both look like you again.
เธอกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้ว
How?
ได้ไงอ่ะ
The thief's downfall
รู้สึกว่าน้ำตกนั้นจะล้าง ไอ้เวทมนต์ออกมาทั้งหมดนะอ๋อ enchantment ไอ้มึงเข้ามาในนี้ได้ยังไง
washes away all enchantments. What the devil are you boys here?
ยอมเข้ามาอุ้ย
Imperio! We shall meet you at the vault, Harry Potter.
จ้า เดี๋ยวเราจะเจอกันที่ตู้ลี้ภัยนะ Harry Potter โอเค พาไป นั่น ครับ ครับครับ นั่น
Griphook and Bogrod will take the direct route to the vault.
ที่ฮอลแล้วก็บอลรอดจะไปที่ทางจะไปที่ตู้ลี้ภัยใช้ทางตรงก็คือไปถึงทันทีนะ
We'll have to find another way down.
ส่วนเราต้องใช้ทางลัด ที่แบบไปทางไปทางคืออ้อมไกลไงนะ เพื่อไม่ให้ใครรู้ว่ามีคน หลบแอบเข้ามาในนี้นะ โอเค เนี่ยเมาเป็นอย่างนี้ ผมเสกคาถาได้หมดแล้ว unlock หมดแล้วนะ เอ่อ
I've never been this deep into Gringotts before.
โอ้โห
Massive.
ปะเข้าไป
What was that?
นั่นเสียงแล้ว นั่น
Whatever it was, it sounded big.
เหมือนเป็นเสียงอะไรใหญ่ๆไม่รู้ แล้วก็หิวมาก เอาอะไร ฮังกรีด้วย
เออ
มัวซัวละ <laughs> ปุ๊บปุ๊บ
I wonder why Griphook never mentioned the thief's downfall.
ฉันบอกว่าคลิปพูจะไม่ผิดสัญญา เอ้ยไม่ใช่ ไม่รู้ แปลไม่ทัน โอเค cover ไว้ เก็บ space bar เออมันเหลืออีกได้หนึ่งแล้วก๊อปนานมากเลยแม่ เดี๋ยวไว้ตอบวันหลังแล้วกัน
เราแม่จะใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ไหม
ได้อยู่ เดี๋ยวแม่จะใช้ต่อเลยใช่ไหม
ไม่หมายถึงว่าวันพรุ่งนี้ที่
ได้ได้อยู่ ได้อยู่
We need to get past those guards.
ยังไม่ได้ทำอะไรโอเค นอกจาก ก๊อป
Let's stun them before they raise the alarm.
ครับ โอเค better stun them ปุ๊บ โอ้ย ระเบิดไม่โดน โอ้ สไนไม่โดนด้วย อ้าว ไป ปิ้ว
If we want to get deeper into Gringotts, we'll have to go this way.
<laughs> น่ารัก เราจะต้องไปลึกๆ เข้าไปลึกๆนะ
Expulso!
ว่าแต่ทะลุได้ด้วยเหรอวะนั้น เสกได้ไงวะนั้น
Looks like some sort of locking charm.
เกิดอะไร ขึ้นกับประตูนี้ ดูเหมือน ว่ามันจะโดนล็อก
Don't worry,
ด้วยเวทมนต์นะ
I'll take care of it. Alohomora!
โอเค เดี๋ยว take care ให้ฮาร์ดฮูราคาถาที่เราคุ้นดีนะ แต่คำสาปคุ้นกว่า <laughs> ผม เล่นแฮร์รี่พอตเตอร์
It seems the thieves' downfall may have been the least of our problems.
มาทุกภาค แล้วนะ โอ้โห
What's that noise?
ถ้าเขารู้ว่า เราลงมาที่นี่
It's a cart full of guards.
ก็จะเป็นปัญหานะ
Quick, we better hide before they see us.
โอ้โห เราเป็นเป็น เขาเรียกว่าเป็นเอ่อ
That was too close.
เป็นรถรางที่เต็มไปด้วยเอ่อผู้คุมนะให้เต็มด้วยยามนะ แม่งชอบสับสนคำว่าผู้คุมกับยามไอ้เหี้ย
They found us.
พวกเขาเจอพวกเราแล้ว นั่น ระเบิดระเบิดระเบิด ลงทุนจังเลยก็ไม่รู้ <laughs> ฮ่าฮ่า Space bar ไอ้ชิปกดเป็น Protego
Better than expected.
ตอนนี้เราเรียนแค่ถ้าถ้ามาถ้ามาตอนนี้เราจะเรียนได้แค่ Stupefy กับ Protego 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 โอเค มาละ ผมมาแล้วครับ เฟรมเกมนี้ frame rate ได้แค่ สามสิบ กว่านะ ก็ต้องเข้าใจ เอาละ กดแท็บดู Appear
What is causing that smoke?
นั่นมันควันอะไรวะนั่น
There aren't any fires down here, are there?
มีไฟอยู่
I don't think so.
มีไฟไหม้อยู่ที่นี่เหรอ ฉันไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นหรอก
Petrificus Totalis!
ไอ้เหี้ยตะโกนดังไม่มีใครมาอย่างนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
Somebody's coming. We should get out of sight.
ดูเหมือนจะมีบางคนมา เราจะต้องหลบก่อนนะ โอเค มีมียามผ่านมานะ ใส่เสื้อนี้ อันนี้แปลกสุด
Stop where you are!
นั่น โทษที <laughs> เย็ดแม่ม
We better keep moving. They're slowing us down.
เราจะ เราควรจะ เราควรจะไปต่อ เพราะว่าพวกเขาเห็นเราแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ They showing down They showing down พวกเขาเริ่มมาแล้ว
You always were.
มา ไม่รู้แปลมั่ว
Petrificus Totalis!
พวกเขาปรากฏตัวให้เห็นแล้ว
Bring the roof down!
โอ้โห ไอ้สิ่งนั้นจะทำให้หลังคาถล่มวะนั่น
Out, Harry! We can't get past them!
ระวังตัวนะ Harry เราผ่านมันไม่ได้
Yeah, mate. Use Protego or we'll be here all day.
เข้าไปใกล้ๆนะ ใช้โปรใช้โปรเทโก้นะ
This area seems incredibly old.
เข้าไป เดินเข้าไป
Some of it looks...
ไม่เอานะ ตาย
Thanks, Harry.
ขอบใจมาก Harry
Use of
snipe ไม่เอานะ snipe snipe ยิงต่อ snipe ต่อ ยิงต่อ snipe ต่อ เร็วเร็วเร็วมามามาเร็วเร็วผมมาผมมาโอ้ยเฮียไม่โดนไม่โดนไม่ โอ้โห ไอ้เฮียหลบ ไอ้สัตว์ skill สูงนะ จะอาบอยู่ครับ <laughs> จบ chapter นี้เดี๋ยวไปครับ จุ๊บ คลิกขวาคลิกซูม อืม ตาย <laughs> ไม่ตายหรอกฮะ แข่งเฉยๆฮะ ไม่มีการ ไม่มี ไม่มี Harry ไม่เคยฆ่าคนตายแบบนี้หรอกฮะ โอเค มากันหรือยัง โอเค มากันเรียบร้อยแล้วนะ
Petrificus Totalis!
โอ เคมี
Watch out, Ron.
ระวังโดนด้วยนะรอน ดูเหมือนว่าสะพานจะดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ จริงๆนะเฮอร์ไมนี่ เธอไม่ควรจะต้องเป็นห่วงเรื่องนั้น ขอโทษนะเพื่อน
Honestly, Ron.
ให้ตายสิ รอน
It's no use, Harry.
ไม่ได้แล้ว Harry เราจะไปก่อนนะ
We'll go on ahead.
เดี๋ยวนายค่อยหาทางลงไปอีก อีกทางนึง ค่อยหาทางอื่นลงไปนะ งงไหม ผมแปลงงอยู่นะ ผมก็งงเหมือนกัน <laughs> คือเข้าใจนะ แต่ว่าไม่รู้จะแปลยังไง Harry เราต้องการความช่วยเหลือด้านล่างนี้ ช่วยเราหน่อย ฟิโย อิมพลีเมนตา ไหนไหนไหนมีใครวะนี่ บูม triple kill เลยนะ โอเค ปึ้ม คราวนี้มันระเบิดเราตก <laughs> ร้องอย่างตุ๊ดเลย นั่นเยอะมากเลยเพื่อน
When we said finding another way down.
อุ้ยเฮียเฮียอย่าอย่าอย่านี้อย่านี้ ตาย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 เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อย โอเค สไนด์สไนด์ ล้มเป็นกองคณะเลย เนี่ย มึงมันขยะ โอ้โห ด่ากูขยะเลย อ๋อ ยืนตรงเคารพธงชาติกันหน่อย เป็นคนไทย เอ้ย ดูไปนี่อังกฤษ ฮะ ยัง appear ไม่ได้นะ ยัง warp ไม่ได้ โอเค เข้าไปใกล้ๆ เข้าไปใกล้ๆ เข้ามาใกล้ๆสิ เฮ้ย เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว โอเค ไม่ต้องคลิก ไม่ต้องซูมก็ได้นะ แต่ว่ายกเว้นตอนเลงเนี่ย มันจะได้แม่นขึ้น โอ้ ตายหมด เมาส์ก็นะ ต้องเข้าใจ เดินเข้าไปชน เดินเข้าไปชน เร็วเร็วเร็วปิ้ม ครับ โอเค มา มาต่อเร็ว เข้ามา จอเฮอร์ไมนี่ at the at lawn at the door มา โชค ดี
That went better than expected.
เราจะต้องคาดหวัง The when was to be expected นั่น โอเค
Not too much longer.
เดี๋ยวไม่นานล็อก ประตูมันล็อกอีก <laughs> ปุ๊บ ระเบิดความเร็วมันยังช้าอยู่นะ อย่าลืมนะ นี่คือเวทมนต์ไม่ใช่ รัศมีของ คอนฟรินโกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ถ้าหากไม่ได้กระทบกับ กำแพงหรือกำหรือที่กำบังอะไรประมาณนี้ โอเคได้ละ ดีเลย ไปกันเถอะเราน่าจะใกล้ถึงตู้นิรภัยเรียบร้อยแล้ว ปึ้ม
That must have come from the vault.
นั่นน่าจะมาจากตู้นิรภัยนะ
Thing sounds like it's in distress.
อะไรไอเสียงที่น่า สิ่งที่น่าสงสารบางอย่างที่น่าสงสารบายมีเฮอร์ไมนี่
Swear that was
เสียงมันเหมือนจะกินมันอยากจะกินพวกเรามากเลยนะ อืมนั่นกลัว รอนก็กลัวว่าจะเป็นตัวอะไรไม่รู้นะ โอ้นั่น เดี๋ยวไม่เอานะ ระเบิดเลยนั่น มาเสร็จ โอเคไม่มีใครมาเนาะ โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ใช้คำสาปกรีดแทงเอาไปกินเลยฮะ รู้สึกตรงนั้นก็จะมีคนใช้คำสาปกรีดแทงเอาเดี๋ยวลบก่อนลบก่อน อย่าพยายามซ่อนตัวนะ แล้วไอ้คนซ่อนนี่มันใคร คนไส้คนซ่อนมันใช่กูแน่หรอครับ เราใกล้ถึงแล้วโอเคเตรียมมานะ <laughs> ลมเป็นหมู่คณะ Advance to the wild นะ โอเค มาเสร็จ
Why is it so quiet?
ทำไมมันจู่ๆก็เงียบล่ะ ใช่ เราไม่รู้ว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ด้านล่างนี้ อือหืออะไรบางอย่างก็ไม่รู้คุณก็รู้ดีใครดูหนังรู้แน่นอนฮะ มาเสร็จจึกฮึม
Where is all this smoke coming
แล้วควันพวกนี้มาจากไหน
Seems a bit warm down here.
ฉันรู้สึกว่าร้อนมากเลยนะ
Something burning.
บางอย่าง
Wait a minute.
ไม่เหรอเดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ใช่ไฟ
That's no ordinary fire.
มันไม่ใช่ไฟธรรมดานะ มันคือ
A dragon!
มังกร
I knew it!
ฉันรู้อยู่แล้ว ว่ามันจะแดกมึงใช่ไหมร้อน <laughs> มังกรก็แค่มังกรอ้าวเดินเข้าไปใกล้ๆหน่อยกูอยากดูมังกรนี่
Been treated.
นั่นไปเลย
It looks partially blind.
ดูเหมือนว่ามันจะตาบอดนะ โอ้โห
We have no choice.
เราไม่มีทางเลือกอื่นเราจะต้องผ่านมังกรนี้ไปกริปพบ ควรจะเจอเราอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งกับบอล โอเคเสียงเหมือนแผนมาก ฟังดูเป็นแผนมากเดี๋ยวเราจะอยู่ที่นี่โอ้โหรออยู่ที่นี่
Be careful, Harry.
โอเคระวังนะ Harry ระวังเลยเพื่อนมังกรเอ้ย โอเค ระวังไฟนะเพื่อน ไปกันเถอะ โอเคโอ้โหอย่างนี้เลย ไม่แล้วกูจะผ่านไปได้ไงเนี่ยโอ้โห
Expulso!
เออ นั่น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 โอเคไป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  โอเคมามาใกล้ๆผ่านเรียบร้อยแล้ว เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเร็ว แกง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 นั่นมังกรนะไปเรียบร้อยแล้วเสียงเฮียอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มาเสร็จเอาเปิดประตูให้ ตู้นิรภัยของ Lestrange
Up there, the Horcrux.
นั่นไงฮอครักซ์
It's Helga Hufflepuff's cup.
ถ้วยของ เฮลกาฮับฮับนะอ่ะร้อนจังเลย
They've added Geminio and Flagrantic curses.
เด้อ
Everything you touch will burn and multiply.
ทุกอย่างที่มึงจับจะร้อนแล้วก็ขยาย
We'll be crushed.
แล้วก็เพิ่มจำนวน
Harry!
Harry!
แล้ว
How do we reach the cup?
เราจะไปเอา
The sword!
ถ้วยได้ไงเอาดาบมาเร็วนั่นไงถือมาไว้ไปเออ
Keep going!
ไปเลย Harry
Harry!
Harry
Come on!
เร็วเข้าโอเค come on เร็วเข้าไม่ใช่ Harry เอามาเลย มาเสร็จโอ้รอนดูดีอยู่
Look out!
เนี่ย the cup
Here!
ใส่ในนี้
We have a deal, Griphook. I said I'd get you in.
เราจะ ต้องเจรจาโอ้โหต่อ ฉันบอกว่าจะพามึง
I never said anything about getting you out.
เข้าไปแต่ไม่ ได้บอกว่าจะพามึงออกไปนั่นไอ้พวกฉลาดแกมโกง นั่นไง อือหือปุ๊บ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 
Any ideas, Hermione?
มี มีแผนไหม
Revelio!
<laughs> นั่นเสก แน่นอน ฮะขึ้นมาลุกเข้าขึ้นมา
Come on!
มาปึ้มนั่น บินออกไป บินทลอทลมบินลอยบินลอยเว้ยขาดวิ่งแม่งวิ่งวิ่งอย่างตุ๊ดเลยเฮีย ไปเสร็จอ้าวกระจบแล้วโอ้โห
That was brilliant!
นั่นยอดไปเลย ดูน่ากลัว
Terrifying, but brilliant!
เสียวไปนิดหน่อยแต่ก็รู้สึกดี
We're dropping! I say we jump!
โอ้โห เดี๋ยวเราต้องกระโดดอยู่ในที่รูนะโอเคเสร็จเออ
I saw Voldemort.
ฉันเห็นวอลเดอมอร์
He knows we're hunting Horcruxes.
เขารู้แล้วว่าเรากำลัง ล่าฮอครักซ์อยู่
You let him in?
เธอให้เธอเธอให้เขาเข้ามาได้ไงแฮ
Harry?
ร์รี่
I can't always help it.
ฉันทำก็มันช่วยไม่ได้
Look,
นี่หว่า
there's a Horcrux at Hogwarts, something to do with Ravenclaw.
ดูเหมือนว่าจะ มีฮอครักซ์อยู่ที่ฮอกวอตส์อะไรบางอย่าง
We have to go there.
ที่เกี่ยวที่เกี่ยวกับเรเวนคลอ
One problem. Snape's headmaster.
มีปัญหาเดียวคือสเนปเป็น ครูใหญ่
You can't just walk in.
เราเดินเข้าไปแบบปกติไม่ ได้
We'll go to Hogsmeade,
เราไปที่ฮอกวิท
to Honeydukes.
อะไรฮอลิ ดอง
Take the secret passage in the cellar.
ใช้ทางลับผ่านเข้าไปโอเคฮะขอจบเปลี่ยนแค่นี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปละ